Thescary by ณัฐผี Official สนับสนุนโดย อาหารแมว From Nature เนื้อเน้นๆ เจลน้อยๆ สั่งซื้อได้ทางออนไลน์ และร้านเพ t ช็อปชั้นนำทั่วประเทศ ใส่ใจต่อสุขภาพน้องแมวต้อง From Nature ไปหลอนกันครับ บ้านอัปรีย์ผีตายโหงเป็นยังไงครับพี่แมวเชิญครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะขอสวัสดีคุณนัท
สวัสดีครับ
แล้วก็ทีมงานนะคะช่องใหม่
ครับ
ที่ตามมา แล้วก็ผู้ฟังทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะไม่ได้เล่านานแล้วตื่นเต้นอยู่
ไม่เป็นไรเอาค่อยๆเล่าได้เลยพี่ผมว่าพี่แมวเล่าได้อยู่แล้ว
ค่ะ จะพยายาม
ได้ครับ
ค่ะเริ่มเรื่องเลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ
ครับผมเชิญครับ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่า มันมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง ลูกชายพี่น่ะเขาชวนน่ะอยากไปร้านนี้มากเลย เป็นร้านอาหารที่มีชื่อแล้วก็คนต่างจังหวัดรู้จักหมด
อืม ครับ
ทีเนี้ยมันก็ไม่ได้ไปสักทีไปกี่ทีก็ไม่ได้ไปสักทีแล้วพี่มารู้ทีหลังว่า ร้านอาหารร้านเนี้ย เพื่อนพี่อ่ะที่เรียนห้องเดียวกันเลย เป็นเจ้าของ
อ้อ
ทีนี้ก็อยากจะไปให้ได้แล้วคือฉันต้องไปให้ได้แล้วเพราะฉันคิดถึงมากเลยอยากจะไปคุย ทีนี้ก็เลยนัดกันว่า เดี๋ยวปิดเทอมเนาะเดือนมีนา เพราะว่าเรื่องเพิ่งผ่านมาเมื่อต้นปีค่ะ
ครับ
หมาดๆเลย ก็คือจะรอให้ลูกสาวคนเล็กอะปิดเทอมแล้วกลับมาจะไปพร้อมกัน
อืม
สรุปว่าก่อนตรุษจีนปีนี้ ก่อนที่จะถึงวันไหว้2 วันพี่ได้รับข่าวร้าย ว่าเพื่อนพี่คนนี้ เสียชีวิตจากการ
อ้อ
ปลิดชีพตัวเองด้วยปืนค่ะ
อุ๊ย
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เอาไปละพี่ไม่ได้ไปละ มันเกิดคำถามว่า มันเกิดอะไรขึ้น พี่ก็เลยเข้าไปดูใน Facebook แล้วพี่ติดต่อเพื่อนพี่พอดีพี่เห็นมันโพสต์ว่า RIP นัดจอร์ดเจ้าของร้านนี้จุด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 พี่ไม่สามารถบอกชื่อร้านได้นะคะแต่รูปอะพี่ส่งให้ดูละ ทีนี้พี่ก็เลยถามเขาว่าความเป็นไปอะไรมันเป็นยังไงคือเขาอะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
อ้อ
ลูกกำลังจะรับปริญญา
ครับ
แล้วก็นัดกับพวกเพื่อนๆว่าเนี่ย บอกเพื่อนพี่อะคนที่พี่ทักหาน่ะชื่อเจ้าหมู ไอหมูจอร์จมันก็เหมือนแบบว่าพวกมึงเตรียมตัวนะลูกกูจะรับปริญญาแล้วนี่เดี๋ยวไปด้วยกันกูเช่าสูทแล้วเขาคุยเล่าให้ฟังประมาณนี้
อ้อ
ทีนี้พี่ก็เลยทักหาไอหมู ว่าหมูมันเกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้หมูบอกกูก็ไม่รู้เหมือนกัน มันไม่ได้มีอะไรเลยนะเว้ยมันก็ว่าประมาณนี้จาก
อืม อืม
คำพูดที่คุยกันนะคะ
ครับ
ทีนี้มันก็ยังคาใจพี่อยู่ก็ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุอะไร แล้วหมูอ่ะมันก็เลยส่งรูปมาให้พี่ดูที่ ให้คุณนัทดูอ่ะ
ครับ
พี่จะขอเล่าแค่พอสังเขปว่าร้านเนี้ย มันมีเนื้อที่อ่ะประมาณ1 ไร่
อ้อ
ติดแม่น้ำวิวสวยมากคุณนัทเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นวิวแม่น้ำที่สวย
เห็น ครับ
มันเช่าแค่เดือนละ 8,000 บาทอะคุณนัท
อุ๊ยถูกมาก
ใช่ค่ะ ถูกมากเลยทีนี้พี่ก็เลย งงว่านี่มันเป็นอะไรวะอะไรเงี้ยก็อ่ะเก็บความสงสัยไว้
อ้อ
พี่ไปบ้านพี่สาว
อ้อ
พี่ก็ไปเปรยๆกับพี่สาวว่า เนี่ยเพื่อนอัวนะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เหมือนที่บอกคุณนัทเลย
อืม
เจ้าของร้านนี้ รู้ไหมพี่สาวเขาถามพี่ว่ายังไงอ่ะเขาย้อนถามพี่ว่า
ว่า
มึงจำไม่ได้จริงๆหรอ ว่าร้านนั้นอ่ะ คือตรงไหน
อ้อ
คือคุณนัทอย่างนี้พี่อ่ะไปอยู่ที่ทางสมุทรปราการอ่ะกับ กรุงเทพเนี่ยนานมาก
ครับ
10 กว่าปีพอพี่กลับมาบ้านอะค่ะ ถามว่าโซนบริเวณมันเหมือนเดิมไหมแต่ กลับมาแล้วมันเปลี่ยนไปหมดเลยเปลี่ยนแปลงตอนนี้ตรงนั้นอะสวยมากเลยเป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็เป็นอะไรมากมายออกพี่ข้ามไปนิดนะคะ ที่ตรงนี้คุณนัทมูลค่า ถ้าตามปัจจุบันเลยนะ
อืม
ถ้าสมมติว่าขาย10 ล้านบวกค่ะ
โอ้โฮ มันที่สวยไงติดน้ำด้วยอะ
คุณนัทหน้ากว้างมากก็คือหน้ากว้าง12
เออ
เมตรแล้วเป็นสี่เหลี่ยมท้ายคือแม่น้ำ
ครับ
แล้วเป็นที่โล่งๆเลย ทีนี้พี่ก็งงว่าทำไมพี่สาวพี่ถามไอ้คำถามนี้มาว่า มึงจำไม่ได้จริงๆหรอกไอ้คำเนี้ย
อืม
พี่ก็บอกว่าจำไม่ได้บอกมึงคิดดีๆพี่ก็พยายามคิดไม่ออกเนาะจนแบบว่าคิดไม่ออกละ ก็เลยบอกให้มันเฉลยมามันบอกมึงจำได้ไหม ที่ตรงนี้คือที่ที่มึงกับกูเคยจะไปเช่าแล้วทำร้านเมื่อประมาณเกือบ20 ปีที่แล้ว
โอ้ ครับ
นะทีนี้มันมาบางอ้อ เพราะว่าที่ตรงเนี้ยมันมีเหตุผลว่าทำไมพี่ถึง ไม่เอาทำร้านอาหาร สมัยก่อนเมื่อเกือบ20 ปีที่แล้วคุณนัท
อ้อๆ
ในที่ตรงนี้ จะมีบ้านปีกไม้ ทรงรีสอร์ทเลยค่ะเป็นแบบเล่นระดับ2 ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง
ครับ อืม
แล้วก็1ห้องครัวแล้วก็มี terrace จากตัวบ้านมา พอ terrace จากตัวบ้านเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็น terrace เล่นระดับลงไปที่แม่น้ำอีก
ครับ
แต่ ที่พี่มาเป็นจุดสังเกตที่ว่าหลังจากที่พี่รู้เรื่องแล้วนะคะ บันไดมันต่อกันหมดเลยคุณนัท
อืม
บ้านหลังนี้ ที่ผืนนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ฝั่งที่คุณนัทเห็นสะพานน่ะด้านนู้นคือทิศตะวันตกนะคะ
ครับ
ค่ะที่พี่ส่งให้ดูอ่ะ บันไดมันก็ขึ้นตรงจากแม่น้ำเลย แล้วมันก็ขึ้นมาที่ terrace ของหน้าแม่น้ำถูกไหมคะ
อืม
แล้วมันมียกระดับมาอีกก็คือเป็นบันไดขึ้นต่อตรง terrace หน้าบ้านพอ terrace หน้าบ้านเสร็จปุ๊บขึ้นต่อที่บันไดแล้วเข้าประตูเลยคุณนัท3บันไดแล้วหนึ่งประตู
ครับ
ทีเนี้ยพี่จะเท้าความให้ฟังนะว่าทำไมพี่ถึงมาขนลุกแล้วถึงเอาเรื่องนี้มาเล่า
อ้อ
ตอนที่พี่จะเปิดร้านเมื่อ20กว่าปีที่แล้ว เนี่ยที่ขนาดเนี้ยแล้วสิ่งแวดล้อมขนาดนี้ไม่ต้องไปถางไม่ต้องอะไรพี่สามารถที่ว่าตกแต่งร้านแล้วก็ทำได้เลย
ครับ
เขาให้พี่เช่าเดือนละ 4,000 บาท พี่ตกใจเลยนะคุณนัททุกอย่างมีครบค่ะครบหมดเฟอร์นิเจอร์แอร์2ห้องนอน1ห้องโถงก็มีแอร์
ถูกอะ เออ ครับ
มีทุกอย่างหมดเลยคือพี่ไม่ต้องเอาอะไรเลยก็คือตัวพี่ไปอยู่บ้านหลังนั้นได้แล้วทำร้านอาหารตรงนั้นได้เลย แต่ทีนี้
อืม
เราคนพุทธเนาะคุณนัท คือใครจะเป็นไม่เป็นอันนี้พี่ไม่ทราบเนาะแต่ว่าฤกษ์งามยามดีที่ทุกคนจะทำการมงคลน่ะ
อา
เราต้องไปที่ไหนต้องไปวัดใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
หรือไปหาใครก็ได้ที่เราเคารพนับถือหรือมีความรู้ทางด้านหาฤกษ์หายามในการเปิดร้าน
อืม
หรือจะขึ้นบ้านใหม่อะไรก็ช่าง
ครับ
พี่ไปวัดก็ไปหาพระท่านที่บ้านพี่น่ะเคารพนับถืออยู่รูปหนึ่ง พี่ก็ไปกราบเรียนท่านนั่นแหละว่าพี่จะทำร้านอาหารแต่ตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้นี้เป็นแบบนี้แบบนี้ ว่าหาฤกษ์ให้หนูหน่อย
อืม
อ๋อพี่ลืมไปอีกนิดนึงขอโทษนะคะวันนี้อาจจะข้ามไปหลายช็อต
ครับ ไม่เป็นไรเลยครับพี่ไม่เป็นไรเลยครับ
ค่ะ คือ เจ้าของอ่ะใจดีมากคุณนัทบอกว่าให้พี่อ่ะอยู่ฟรีไปเลย1 เดือน
โอ้โฮ เออ
ก่อนในครั้งแรกนะคะแต่พี่อ่ะความที่อยากได้มากกับพี่เสาคือมันสวยมากยอมจ่ายเงินว่าอ่ะหนูจ่ายเงินก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำสัญญาก็เท่ากับว่า
เออ
ได้อยู่2 เดือนตอนนี้ในที่เนี่ย
ครับ
พอกลับมาเรากลับมาที่วัดต่อ พี่ก็บอกพระครูท่านไปว่าพี่จะทำอย่างนี้ ท่านก็ เขียนนะเนาะนั่ง เขียนดวงเขียนอะไรแล้วก็ท่านก็นั่งสมาธิไปแป๊บนึงนั่งนิ่งไปแป๊บนึง คุณนั้นรู้ไหมว่าผลคือยังไงท่านบอกว่าโยมอย่าเอาได้ไหม
อืม
คือไม่ให้พี่เอาที่ตรงนี้เลย
ครับ
พี่ก็งงสิพี่กับพี่สาวมองหน้ามันสวยมากนะคะก็คือเถียงกันอย่างนั้นเลยอย่างนี้บอกโยมเชื่ออาตมาเถอะอย่าเอาเลย
เออ
โยมรู้ไหมว่าที่ตรงเนี้ยมีแต่คนตายโหงมีแต่วิญญาณตายโหงเต็มไปหมด
โอ๊ยครับ
ถ้าโยมอยู่ ตอนนี้ยังไม่เป็นอะไรในวันหนึ่งท่านบอกว่าถ้าดวงตก ขึ้นมามันจะมีผลกระทบกับพี่ทันที
อ้อ
ทีเนี้ย พี่บอกว่า บ้านหลังเนี้ยพี่ไม่ได้อยู่เองนะคะจังหวะว่าพี่มีลูกน้องทำร้านอาหารเนี่ยต้องมีลูกน้องก็จะมีอยู่2 คน
ครับ
พี่ก็ให้เขาอะมาอยู่บ้านหลังนี้แทน คือให้อาศัยเลย
อืม
ท่านก็บอกว่านั่นแหละ2 คนนั้นแหละจะรับเคราะห์แทนพวกโยม แล้วอาตมาบอกได้เลยว่าที่ตรงนี้ต่อให้จะกี่ ไปอีกนานเท่าไหร่ ก็คือจะมีแต่การตายโหงเกิดขึ้น
โอ้ย ครับ
ทีนี้ลูกน้องพี่เขาอายุมากกว่าก็คือนับถือกันเป็นพี่น้องเขาก็จะกูมึงกับพี่เนาะแล้วก็เป็นลูกน้องในตัวด้วย
ครับ
แกชื่อพี่อ้วน แล้วเมียแกก็ชื่อพี่น้อง แกเป็นคนไม่กลัวเรื่องนี้ไงคนนั้น
อืม
แกก็เลยบอกว่ากูอยู่ได้ ไม่เป็นไร อยู่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงถ้ามันมีวิธีแก้ เดี๋ยวค่อยว่ากันแกก็คืออยากอยู่ฟรีน่ะคุณนัทเพราะว่า ตอนนั้นแกก็ยังเช่าบ้านอยู่แล้วมันแพงมากมันประหยัดไปได้เยอะค่ะถ้า2
ครับ
เดือน
ครับ
สรุปคุณนัทเขาอยู่ได้แค่ไม่เกิน7 วันอยู่ได้แค่5 วันเอง
โอ้โฮ ต้องออกอะ
ค่ะ
เออ
แกบอกว่าวันแรก เสียงคนเดินเลยเดินขึ้นมา เขาบอกเป็นเสียงน้ำเลยนะแล้วมีรอยเท้าที่เป็นน้ำรอบบ้าน แกบอกว่าเดินมาเสร็จปุ๊บมาเคาะรอบบ้านแกเลยป๊อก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  แต่หน้าต่างอ่ะมันเป็นกระจกอย่างที่พี่บอกแล้วมันเป็นบานไม้แล้วก็เป็นกระจกแล้วก็ผ้าม่านปิดแกบอกแกก็ไล่เปิดทุกหน้าต่างที่มันรอบบ้าน
ครับ
แกบอกไม่เห็นอะไร ไอ้ตรงที่มันมีหลอดไฟอยู่ตรงริมน้ำมันก็สาดมาแต่มันไม่ได้สว่างมากแต่มันก็พอเห็น
อืม อืม
แกบอกแค่นั้นไม่พอ แกลองอีก แกบอกที่เนี้ยวิ่งไปประตูหน้าบ้านเลยแกบอกเอาสิมึงแกบอกมึงมาสิ
ครับ โอ้โฮ
ถ้ามึงเคาะนะกูจะเปิดผางถ้าเป็นคนนะกูจะเตะให้กระเด็นเลยแกพูดอย่างเงี้ย
เอ อ ๆ
คุณนะพอป๊อกป๊อกแกเปิดสวนเลย นะสรุปทุกอย่างเงียบว่างเปล่ากริบไม่มีอะไร
ครับ
แกบอกว่าขนกูลุกสู้ตั้งแต่เท้ายันหัวเลยแกบอกพี่อย่างเงี้ย
อืม อืม
ทีเนี้ยแกก็ต้องใจแข็งเนาะเมียแกขี้กลัวคุณนัท
ครับ
เข้าไปเมียแกก็แบบตัวสั่นละเขาบอกพี่อ้วน ออกเถอะ นอนไปนอนไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอก อาจจะหมาจะแมวนะบางทีมันก็อาจจะมีลิงก็ได้เนี่ยเพราะว่าข้างๆมันเป็นป่าแกก็เหมือนปลอบใจประมาณนี้ เอาคืนแรกผ่านไปไปทำงานกลับมา คืนที่สองหนักเลยคุณนัท เป็นก้อนหินบ้างอะไรบ้างขว้างบ้านปุ้งปังปุ้งปัง
อืม
แกก็เหมือนเดิม แอบดูแอบส่อง คุณน้ามันมีแต่ก้อนหินขว้างมาแต่มันไม่เห็นไอ้ที่ว่าใครหรืออะไรเลยมันลอยมาจากทางไหนก็ไม่รู้
อืม ครับ
แล้วที่คือมันลึกมากคุณนัท1 ไร่หน้ากว้าง12 เมตร
อืม
แล้วสมัยนั้นน่ะ ไอ้ที่ว่างที่ข้างกันมันก็ ไม่มีบ้านคนมันเป็นที่โล่งๆ
โอ้โฮครับ
แกบอกว่าเจออยู่อย่างเงี้ยทั้งคืนคืนที่สองก็ไม่ได้นอนอะทนอีกแกก็ให้เมียแกทนอีก คืนที่สามหนักกว่าเดิมค่ะทีนี้ แกบอกตัวอะไรก็ไม่รู้วิ่งมันบนหลังคากระโดดขึ้นโคมคามวิ่ง กระโดดลงปุ๊บ แกดูทุกคืนนะคุณนัทแกอยากรู้ว่าผีมันเป็นยังไงที่แกบอกเนี่ย
อืม
แกบอกก็ไม่เห็นตัว แล้วก็เป็นเสียงแบบ ปุ้งปังปุ้งปังอยู่แต่รอบบ้านแก
ครับ
มันจะวนอยู่อย่างเงี้ยคุณนัท5 คืน เช้าวันที่6พี่ได้รับโทรศัพท์จากแก พี่บอกกูอยู่ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวว่ากูไม่ได้นอนเลย โดยเฉพาะเมียกูนะแย่เลย
อืม
ทีนี้พอเรื่องมันเป็นอย่างนี้ละพี่รู้แล้วว่ามันเป็นอย่างที่พระท่านพูด คือที่สิ่งที่พระท่านบอกว่า ตรงนี้มันเป็นทางผีผ่านคุณนัท
ครับ
ท่านบอกว่าสมัยก่อนไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ช่างถ้ามีศพลอยน้ำมาจะขึ้นที่ท่านี้ ทุกครั้ง
อืม
ทุกรอบไปไม่รู้เป็นอะไรมันจะติดอยู่ตรงนั้นน่ะคุณนั้นมันไม่ได้มีกิ่งไม้เลยนะคะวันที่พี่ไปดูท่าน้ำตรงนั้นสะอาดเปลี่ยนมาก
ครับ
พี่ยังไปลงแบบเดินในน้ำในเวลาตอนที่ น้ำมันตื้นมันมีหาดทรายมันไม่ได้มีกิ่งไม้หรืออะไรที่ว่าจะไปสามารถให้มันเกี่ยวสิ่งที่มันลอยมาได้นะคุณนัท
เออเออ ครับ
พี่ก็เลยงง เอาพี่ยังไม่แล้วใจพระบอกพี่มาแบบนี้ว่าทางผีผ่านใช่ไหมมันเป็นแบบนี้ พี่ถามแม่พี่เลยเพราะแม่พี่อ่ะเขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่อายุ22พี่ก็ถามเขาเขาก็ตอบว่าเรื่องจริงก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันอ่ะไม่แล้วใจอีก พี่ไปถามไอ้หมู แล้วทีนี้ฮัลโหลคนนั้น
ครับฟังอยู่ครับ
ฮัลโหล อ่ะได้ยินนะคะพอดีเสียง
ได้ยินครับได้ยินครับ
ตกใจพอดีพี่กำลัง ตื่นเต้นด้วย
อ้อๆๆๆ
ทีนี้ไอ้หมูอ่ะมันพาพี่ไปหาไอ้ต่อมันเป็นเพื่อนพี่เด็กๆเหมือนกันแล้วมันเป็นคนพื้นที่ มันว่าไงไหมพี่ มึงเพิ่งรู้เหรอ มันสวนพี่มาเนี่ย
เออ
ว่ามึงรู้ไหม คนแถวนั้นน่ะคนหาปลาไม่มีใครเข้าไปไอ้ที่ตรงนั้นหรอกมึงเห็นเปล่ารั้วก็ไม่มี มึงเห็นบ้านเขาไหม
ครับ
ข้าวของมีอะไรหายไหม มึงไปได้ยังไงอ่ะมึงคิดได้ยังไงอ่ะมันถามพี่
เออ เออ
บอกคนหาปลาเคยไปหาปลาเพราะปลาท่าน้ำเนี่ยมันเยอะ แม่งหัวโกนทุกราย
ครับ
บอกโอ้โหแล้วมึงจะไปอยู่ตรงนั้นอะไม่เคยคิดจะมาถามกูสักนิดเนาะมันว่าอย่างนี้เลย
อืม
พี่ก็เลยบอกเอ้าแล้วกูจะไปรู้เหรอก็มันสวยแล้วมันถูกอะ
ครับ
ก็กูอยากทำร้านอาหารคือเราไม่ได้คิดอะไรมากเลยคุณนั้น
เออได้ฟีลบรรยากาศมันดีก็อยากเอา
แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
คุณนั้นรู้ไหมมันมีอะไรเกิดขึ้นที่นั่น
อะไรครับ
ไอ้บ้านหลังนั้น มันบอกว่า มึงรู้ไหม ลูกชายเขามึงรู้ใช่ป่าวว่าเป็นลูกใคร คือ ผู้ชายคนนี้ เขาเป็นลูกของอดีตนักการเมืองท้องถิ่นมีอิทธิพลคนหนึ่งในจังหวัดบ้านพี่เลยชื่อดังมากแล้วก็รวยมาก
อ้อ อ้อ
ปิดชีพตัวเอง ด้วยปืนเช่นกันคุณนัทแล
อ๋อเหรอ
้วเขาใช้มือซ้าย คือเขาอะไปติดโรคผู้หญิงมา แล้วตรวจพบระยะสุดท้าย พ่อเขาก็เลยเอามาพักเพื่อไม่ให้ฉาวโฉ่แล้วก็ไม่ให้เสียชื่อเสียง สรุปเขาน่าจะเครียดหรือด้วยเหตุผลกลใดอันนี้พี่ไม่ทราบได้ก็คือเขาปิดชีพด้วยตัวเขาเอง
อ้อ
แต่คุณนัทจำได้ไหมในรูปที่พี่ให้ดู มือซ้ายของเพื่อนพี่
ครับ
เขาเกร็ง ซึ่งมันผิดปกติค่ะเพื่อนพี่ไม่ถนัดมือซ้าย เพราะไอ้หมูยืนยัน
อ้อ
อีกคนว่าไอ้จอร์จถนัดมือขวา แล้ววันที่จอร์จเสียชีวิตอะ ตำรวจบอกว่า จอร์จไม่ได้ขาดใจเสียชีวิตเลย ถ้ามีคนมาพบเขาทันอะ เอาไปโรงพยาบาลเขาสามารถรอดชีวิตได้แต่คือเขาสำลัก เลือดค่ะเพิ่งเสียชีวิต
อืม
มันเลยทำให้พี่คิดว่า มันทำไมเป็นอย่างที่พระท่านบอกหรือมันเป็นตัวตายตัวแทนหรือเขารอวันที่จะเอาใครไปแทนเขาไหม
ครับ
มันก็ประมาณนี้ค่ะคุณนัทแล้วแบบ
อ้อ
พี่นี่หลอนเลยนะ
ครับ
แบบยังคิดเลยมันไม่คิดว่ามันจะมาเกิดกับคนใกล้ตัวมากไงคะคุณนัท
อืม
คือไม่คิดว่ามันจะกลับมาก็คือเรื่องมันนานไปแล้วจนพี่แบบหลงลืมไปแล้วด้วย
ครับ
เราเพิ่งเกิดเมื่อต้นปีเองนะคุณนัท
อ๋อต้นปีที่ผ่านมานี่เอง
นี่ค่ะต้นปี 2568 นี่นะคะ
อืมครับ
แล้วตอนเนี้ยที่ตรงเนี้ย เปลี่ยนมือไปเยอะมากเลย คุณนัทรู้ไหมว่าเพื่อนพี่เช่าเดือนเท่าไหร่ 8,000 บาท
เท่าไรแต่โอ้โฮถูกมากนะ
8,000 ค่ะ
เออ
เพราะพี่ถามรายละเอียดข้อมูลมาหมดเลยตอนนี้เปลี่ยนมือมาหลายคนเจ้าของคนปัจจุบันตอนนี้คุณนัทเจอแต่เรื่อง
ครับ
เป็นเจ้าของร้านทองเปิดเป็นมะเร็ง
ครับ
เป็นอย่างที่พระครูท่านบอกพี่หมดเลยว่าถ้าใครที่ถือครอง ที่ผืนนี้หรือเข้าไปอยู่ จะเจออาถรรพ์ ของที่ตรงนี้ แล้วพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนเนี้ย มีคนไป เทคโอเวอร์ร้านแล้วนะคะทำต่อ
อืมอืม
จะเป็นยังไงพี่ก็ไม่ทราบได้
อืมอืม ครับ
ตอนนี้เปิดเป็นร้านเหมือนเดิมก็คือว่าอาหารเหมือนเดิมด้วยวิวสวยเหมือนเดิม
อ้อ ครับ
เพราะว่าพอดีมันเด้งมาในเพจร้านอาหารค่ะ พี่ก็เลยอ้าว
อ๋อแล้วเราเห็นพอดีถูกไหม
ใช่ค่ะมันเลยทำให้พี่นึกถึง
อา ครับ
ทั้งตัวเรื่องของพี่เอง เรื่องของลูกน้องพี่เองและคนที่เขาประสบพบเจอ เขาบอกกลางคืนน่ะ คุณนัท พวกคนหาปลาแล้วชาวบ้านแถวนั้นน่ะเขาบอกเวลาที่ผ่านที่ตรงเนี้ย เขาบอกจะเห็นเป็นเงาดำๆเขาบอกเป็นสิบเลยที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะคะ
อืม
จนไม่มีใครเขากล้าไปยุ่ง
ครับ
คุณนัทของในบ้านไม่มีหายจริงๆนะคะไม่มีรั้วไม่มีประตูด้วย
อ้อ
คือพอเข้าสามารถขับรถแล้วลงไปจอดตรงหน้าตัวบ้านได้เลย ไขประตูเข้าไปเข้าของเขาอยู่ครบทุกอย่าง
อืม
ซึ่งมันผิดวิสัยที่บ้านที่อยู่เดี่ยวๆแล้วไม่มีอะไร
เออแปลกดีเหมือนกันนะนะครับอือฮึ ครับ
ค่ะเรื่องก็ประมาณนี้ค่ะ
อะฮะ ผมขออนุญาตสรุปเรื่องนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะพี่แมวนะก็คือพื้นที่เนี้ยมันเป็นเรื่องบังเอิญนะ คือพี่อะเคยเช่าอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วแล้วก็เช่าไปแล้วด้วยกับพื้นที่เนี้ยประมาณ1ไร่หน้ากว้างเนี่ยประมาณ120เมตรถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ 12 ค่ะ 12ไม่ใช่ 120
10 เอาโทษที 12 เมตรถือว่ากว้างมากนะ
ค่ะ
แล้ว คนที่มาอยู่ก็คือพี่อ้วนกับแฟนเขาถูกไหมฮะเขาบอกไม่เป็นไรอยู่ได้แต่สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะลูกน้องพี่ใช่ ไม่ค่ะ
ออกมาแล้วก็พี่ก็เลิกเช่าเลยถูกไหมครับ
ก็ยังตอนแรกก็คือยัง ดื้อชอบต่ออีกหน่อยเพราะว่าคือมันยังอยู่ในเงินที่เราอันนั้นอยู่ก็พยายามใช่
ในสัญญา
ก็คือพยายามไปถามท่านอีกว่ามันจะมีวิธีแก้ไหมท่านบอกว่าโยมมัน คือมันแก้ยากมากอ่ะ
อืม
คือพอคำนี้เราก็รู้แล้วไงคุณนัท
ครับแต่ว่าที่ตรงเนี้ยที่พระอาจารย์ท่านบอกเนี่ยก็คือเหมือนมีคนตายเยอะแล้วก็วิญญาณเยอะด้วยแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนที่ฆ่าตัวเองตายด้วยการที่ยิงตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดพี่เห็นก็คือเป็นเพื่อนพี่ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะเพื่อนสนิทกันด้วย
ที่ทำอัตวิบากกรรมก็คือฆ่าตัวตายด้วยการยิงนี่แหละ แต่ว่าพี่กำลังจะบอกว่า
ค่ะ
คนที่เสียชีวิตก่อนหน้าเนี้ยที่ยิงตัวเองเนี่ยเขาใช้มือซ้ายยิงถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
แต่เพื่อนพี่เนี่ยไม่ถนัดมือซ้ายถนัดมือขวา
ไม่
ก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงเอามือซ้ายยิง
ค่ะ
พี่กำลังจะบอกว่าเหมือนกับเขาเอาไปเป็นตัวตายตัวแทนอย่างนี้เหรอครับ
คือมันความรู้สึกที่มันแบบนั้นนะคุณนัทอันนี้พี่คือคิดเองนะคะเพราะว่า
อืมอืม
คือ จำได้ไหมที่พี่บอกว่าพระท่านบอกว่ามันจะจบด้วยตายโหงแล้วการฆ่าตัวตาย
ครับ
ไอ้ที่ผืนนี้
โอ้มันเป็นงั้นจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะคือท่านระบุเลยไงคุณนัทมันก็เลยทำให้พี่ว่า
โอ้
คิดไปว่า มันอาจจะใช่เราใช้ว่าอาจดีกว่าเนาะ
อะอาจจะใช่ก็ได้หรือว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ซึ่งจริงๆแล้วเราก็อาจจะพูดกันตรงๆเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับดวงวิญญาณแรกด้วยนะ
ใช่ค่ะ
บางทีอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้นะบางทีอาจจะเป็นเพราะว่า คนล่าสุดเนี่ยเพื่อนพี่เนี่ยอาจจะ คิดด้วยตัวเองก็ได้ครับ
อาจจะประมาณนั้นค่ะ
อืม อืมมันมองได้หลายมุมเนาะ
ค่ะ
นะครับอ้าวนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะพี่แมว
ใช่ค่ะ
หายตื่นเต้นหรือยัง
ก็หายเยอะแล้วค่ะ
หายเยอะแล้วนะ
ค่ะไม่รู้เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
<chuckles> ดีครับดีครับดีครับพี่แมวไม่ต้องซีเรียสเลยถือว่ามาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็วันหลังพี่แมวว่างสะดวกมาเล่ากันใหม่นะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ต้องขออภัยนะคะถ้าผิดพลาดประการใด
โอ้ยไม่เป็นไรเลยพี่ผมต้องขอบคุณพี่มากๆเนี่ยผมต้องขอบคุณพี่มากกว่านะพี่แมวนะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
มีอะไรจะฝากไหมครับ
อ๋อไม่อะค่ะก็คืออ๋อ ไม่มีนิดนึงค่ะ คือไม่แน่ใจว่ามีแฟนรายการช่องเก่าคุณนัทตามมาไหม ที่บางคนอาจจะถามหาคุณยายสมบัติอะเนาะ
อือฮึ
คือที่จะขอเตือนไว้ตรงนี้ว่าเผื่อมีนะคะ คือตอนนี้คุณยายท่านอะไม่รับแขกแล้วค่ะเพราะว่าท่านอายุมากแล้วท่านฝากบอกมาว่า นอกจากว่าบุญสัมพันธ์จริงๆที่ใครเข้าไปเจอท่านเอง
ครับ
ก็คือฝากบอกทุกคนนะ ประมาณนี้เพราะว่ามีบางคนอะ ถามพี่ว่าอยากจะขอที่อยู่แล้วก็ขอติดต่อคุณยายพี่ต้องขอโทษจริงๆค่ะ ที
อ๋อ่
คุณยายฝากบอกมาแบบนี้
ครับครับ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณยายจะ90แล้วค่ะแต่ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ
โอ้ โอเคโอเค ได้ครับพี่ ขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะ
สวัสดีครับพี่แมวครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม